สวัสดีค่ะทุกคนพบกับจู judysday นะคะ ก็สำหรับวันนี้ค่ะจูจะพาทุกคนมาอัปเดต Hair Care Routine ฉบับคนผมร่วงนะคะ หลายๆคนก็น่าจะรู้ว่าจูทำสีผมบ่อยมากๆ แล้วก็เราไว้ผมยาวอย่างนี้ด้วยเนาะก็จะยิ่งต้องแบบดูแลกันเข้าไปใหญ่ คือเวลาสางผมหรือเวลาหวีผมอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนคือผมมันจะแบบชอบร่วงติดมาเนี่ยประกอบกับความเครียดอะไรอีกนะคะ ก็จากที่ร่วงเยอะอยู่แล้วนะคะ ก็ยิ่งร่วงกันเข้าไปอีก เพราะฉะนั้นเราจะต้องกลับมาจริงจังกับการรักษาผมร่วงก่อนที่อะไรที่ผมจะร่วงหมดหัวหนึ่งนะคะ
เนี่ยทุกคนจูจะให้ดู ผมร่วงตามพื้นห้องเยอะมากแบบว่าห้องนอนเวลาหวีผมไดร์ผมอะไรอย่างเงี้ยค่ะรวมไปถึงห้องน้ำก็มีด้วยเหมือนกันนะเวลาสระผม แม่เจ้ามีอีกปะเนี่ย เยอะมาก
นั่นแหละทั้งหมดทั้งมวลเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าบอกเลยว่าคลิปนี้เนี่ยคือคัดมาแล้วแล้วก็ no sponsor นะคะ เริ่มจากแชมพูกับครีมนวดนะคะจูจะใช้เป็นของนี่เลยค่ะทุกคน Tsubaki Premium Repair ขวดสีทองแบบนี้เลย ตัวนี้เนี่ยก็จะเหมาะกับคนที่ทำสีผมผมแห้งชี้ฟูมากๆเลยนะคะ เพราะว่าพวกสาเหตุนี้แหละจะทำให้เราแบบผมร่วงต่อไปนะ ซึ่งนวัตกรรมจากซึบากิเนี่ยเขาก็จะช่วยให้สารบำรุงซึมซาบเข้าไปนะแล้วก็กักเก็บอยู่ในเส้นผมได้นาน พอใช้แล้วเนี่ยก็จะทำให้ผมเราเนี่ยเป็นทรงสวยนะทุกคนแล้วก็จะบอกว่าผมมันช้าลงด้วยนะคะ นุ่มมากและที่สำคัญคือกลิ่นมันแบบกลิ่นมันหอมมากทุกคนมันกลิ่นออกแบบว่ามีความ fruity floral เนี่ยคือเวลาจูใช้อันเนี้ยหลายๆคนจะทักเยอะมากว่าแบบเฮ้ยผมหอมมาก ซึ่งตัวเนี้ยเป็นตัวที่กลิ่นหอมจริงๆ แล้วก็แนะนำมากๆขวดละ 299 บาทนะคะทุกคน ซึ่งตัวนี้จะเป็นแชมพูนะใสๆแบบนี้ ตัวนี้จะเป็นครีมนวดนะสีออกแบบว่าคัสตาร์ดขุ่นๆ สามารถหาซื้อได้ตาม Watsons EVEANDBOY Beautrium นะคะ Tops หรือว่าจะเป็นช่องทางของซึบากิเองก็ได้ค่ะ ถัดมา Hair Serum นะคะ ที่จะใช้จะเป็นของตัวนี้เลยค่ะทุกคน nectapharma Intensive Hair Serum นะ จะบอกว่าเฮ้ยตัวนี้คือแบบดีมาก จั่วได้ทำการไปศึกษาเกี่ยวกับเรื่องการลดผมร่วงมานะคะ ซึ่งสารสกัดที่เขามักจะนิยมใช้แล้วก็เห็นผลมากๆ มันจะมีส่วนผสมของ Redensyl ซึ่งเป็นสารสกัดจากพืชตระกูลแบบต้นสน ซึ่งเขาจะมีอยู่ในตัวนี้นำเข้าสารสกัดจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ด้วยนะคะทุกคน เขาก็จะช่วยทำให้แบบว่าผมเราขาดน้อยลงเนาะอย่างที่บอกไปแล้วก็เพิ่มการงอกของเส้นผมด้วยนะคะ หลายๆคนอาจจะคิดว่ามันเป็นเซรั่มใช่ไหมมันจะเหนียวหรือเปล่าความจริงคือไม่อยากฉีดให้ดูเลยทุกคน มันเป็นละอองเหมือนแบบอย่างเงี้ยเหมือนเป็นละอองแบบเขาเรียกว่าอะไรนะสเปรย์ฉีดหน้าเลย ตัวเซรั่มอะค่ะมีความบางเบาซึมง่ายแล้วก็ไม่เหนียวเหนอะหนะเดี๋ยวจูจะแบบแหวกผมให้ดูเลย วิธีใช้อะคือเราแหวกผมตรงกลางอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ฉีดตรงเนี้ยฉีดตัวเซรั่มอะค่ะทุกคนเข้าไปที่หนังหัวนะคะ แล้วก็วนๆวนๆอย่างเงี้ย วนๆตรงหนังศีรษะนะคะ ไม่จำเป็นต้องฉีดให้โดนผมซึมซาบสารบำรุงเข้าไปนะจ๊ะ นี่ไม่มีสารให้เกิดการระคายเคืองด้วยซิลิโคนอะไรต่างๆ SLS SLES คือใครแพ้ง่ายก็สามารถใช้ได้เลย หรือแม้กระทั่งคนท้องก็สามารถใช้ได้จ้าขวดนี้ขนาด 50 ml ราคา 990 บาทนะ สามารถใช้ได้นานมากๆ หาซื้อได้ที่ Line @nectapharma นะ หรือว่าจะ IG Shopee Lazada เขาก็มีเหมือนกันนะคะจูจะทิ้งรายละเอียดการสั่งซื้อหรือว่าช่องทางอะไรทั้งหมดนะคะ ไว้ที่ description box เพื่อนๆก็สามารถแบบกดเข้าไปส่องหรือว่าเข้าไปเลือกซื้อได้เลยค่ะ ถัดมาก็จะเป็นในหมวดวิตามินกันบ้างนะคะ ทุกคนสำหรับตัวนี้ชื่อว่า nectahair นะ จะบอกว่าอันเนี้ยเป็นวิตามินตัวเดียวเลยทุกคนที่จูกินแล้วแบบเฮ้ยมันเห็นผลนะ แล้วก็ปลอดภัยจริงๆค่ะ เขาจะเป็นโปรตีนจากถั่วเหลืองนะคะ ทุกคนนี่อันนี้คืออันที่กินไปแล้วเรียบร้อย สารสกัดหลักตัวนี้เขาก็จะไปช่วยในเรื่องของการลดการขาดหลุดร่วงของเส้นผม รวมไปถึงแบบดอกจันเลยนะว่าช่วยให้ผมงอกใหม่ด้วยนะคะ เป็นแบบว่าผมเส้นเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยที่งอกใหม่เพิ่มขึ้นมา แต่ว่าตัวนี้เนี่ยเขาจะไม่ได้ทำให้ขนในส่วนอื่นๆยาวขึ้นนะคะ ทุกคนแบบว่าขนแขนขนขาคือเขาจะไปโฟกัสในเรื่องของผมเลยเนาะทำให้ผมแบบว่าร่วงน้อยลงแล้วก็ยังเพิ่มการงอกใหม่ของเส้นผม สามารถลดผมร่วงที่เป็นกรรมพันธุ์ได้ด้วยนะทุกคน ปริมาณที่เภสัชแนะนำนะคะ ก็จะอยู่ที่ 1-2 เม็ดต่อวัน แต่ว่าก็แล้วแต่คนด้วยนะ เช่นบางคนแบบว่าผมร่วงเยอะบางคนมีแบบความผมบางอะไรเงี้ยก็จะกินไม่เท่ากันนะคะ ส่วนตัวจะกินไปเลย2เม็ดจ้าเพื่อแบบความเห็นผลลัพธ์ที่แบบเร็วขึ้นนะคะ ก็ตลอดเกือบ2เดือนที่ผ่านมานะ ทุกคนจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันเห็นผลชัดมากๆหลักๆอ่ะคิดว่าน่าจะมาจาก2ตัวนี้แหละที่เป็นวิตามินกับตัวเซรั่มนะคะ คือเวลาสางผมอย่างเงี้ยผมร่วงน้อยลงมากเนี่ย น่าจะมีมาเส้นเดียวนะคะ จากปกติ <laughs> คือเวลาสางแล้วแบบผมร่วงเยอะมาก เหมือนหนังหัวของเราอะแข็งแรงขึ้นทุกคน รู้สึกได้ถึงแบบว่าการได้รับการดูแลอย่างจริงจัง เนี่ยแล้วก็แบบพวกลูกผมอะค่ะ ทุกคนก็เกิดขึ้นมาตรงนี้เยอะมากๆเลย เขาเรียกว่าอะไรนะ baby hair ใช่ไหมเนี่ยเพราะว่าปกติจั่วยกผมตรงนี้ก็คือแทบไม่ค่อยมีผมเลยทุกคนเนี่ยแบบข้างๆนี้ฉันก็จะเป็นแบบน้องหัวเมงไม่ค่อยมีผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันแบบช่วยได้ดีมากๆเนอะแล้วก็พวกรอยแสกกลางอะไรเงี้ยค่ะ มันก็แคบลงด้วย จูลืมบอกตัววิตามินเมื่อกี้นะคะ ที่เป็น nectahair เนอะอันนี้ราคาอยู่ที่ 890 บาท สามารถหาซื้อได้ตามช่องทางที่จูบอกไปตอนแรกเลยเนาะ Line @nectapharma นะคะ Instagram Lazada Shopee สามารถกดเข้าไปดูได้นะ ทุกอย่าง description box นะคะ ทิ้งไว้ให้หมดแล้วจ้า นอกจากนี้ค่ะทุกคนยังมีไอเทมอื่นๆที่อยากพูดถึง เพราะว่าฉันกำลังจริงจังกับการรักษาผมร่วงมากเวอร์ มันคือสิ่งนี้จากแบรนด์ Aveda Mini Paddle Brush ฉันก็ไปสอยสิ่งนี้มา มันก็จะแบบ ราคาจุกๆอยู่เหมือนกันนะ คือปกติพูดตรงๆว่าใช้หวีในราคาแบบ 50 บาท ไม่เกิน 100 แต่อันนี้หวีเป็นหวีที่แบบจุกๆ 850 บาท อันนี้เป็นไซส์มินิด้วยนะคะ แต่จูรู้สึกว่าเฮ้ยไซส์มินิกำลังโอเคนะ ถ้าไซส์ที่มันใหญ่กว่านี้ค่ะ ก็จะประมาณพันนิดๆแต่ว่าหวีจะใหญ่มากแล้วหัวเราก็แค่นี้อะเนาะ เท่าที่ใช้มานะประมาณ 2 อาทิตย์รู้สึกว่าเฮ้ยหวีมันนุ่มอยู่เหมือนกันนะ แล้วแบบว่ามันทำให้ผมของเราอะพันกันน้อยลงเหมือนลดการพันของเส้นผม พอเส้นผมได้พันอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะไม่ค่อยหลุดร่วงติดกับหวีหรือว่าติดกับมือมาอย่างเงี้ยเขาเคลมว่ามันจะช่วยลดความเครียดของหนังหัวได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย เท่าที่ใช้มาก็เฮ้ยรู้สึกว่า work หรือคิดไปเองหรือเปล่าไม่รู้ว่ามันแพง แต่นั่นแหละจูรู้สึกว่าเฮ้ยมันก็คุ้มค่าอยู่นะที่ซื้อมา หรือเพื่อนๆคนไหนที่ซื้อมาแล้วคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เนาะแบบว่ามาแลกเปลี่ยนกันก็มีพวกแบบ Eve and Boy หรือว่าอะไรนะ Multi หรือว่าจะไปซื้อ Official กับของ aveda ก็ได้เหมือนกัน แต่หวีแล้วมันสบายหนังหัวจริงๆนะ ราคาเกือบเท่าวิตามินแล้ว ไอเทมสุดท้ายก็คือนี่เลยค่ะทุกคนยางมัดผมนะคะ เป็นของ invisibubble นั่นเองจูจะบอกว่าดีมากคือจูใช้มานานมาก เป็นยางมัดผมที่มันจะทำให้ผมของเราอะค่ะ ไม่ตึง มันจะไม่ตึงหัว แล้วก็เวลามัดเนี่ยผมมันก็จะไม่เป็นรอยด้วยนะคะ ผมไม่พันกันด้วย ก็จะทำให้เวลาดึงออกอย่างเงี้ยค่ะ ผมมันจะไม่ร่วงไม่หลุดออกมานะคะ เพราะว่าปกติอะถ้าเราใช้เป็นแบบยางยืดนะคะทุกคนแบบผมก็จะพันกันกับยางยืดมาก แล้วพอเวลาดึงเจ็บหัวมาก แล้วก็แถมผมร่วงหลุดออกมาด้วยนะจ๊ะ มันจะเป็นกล่องอะทุกคนน่าจะเคยเห็นเป็นกล่อง แล้วก็มี 3 อันอยู่ข้างในนะคะ ราคา235 บาทประมาณนี้ ซึ่งตัวนี้ใช้ได้นานมากๆเลยค่ะ สภาพตอนนี้มันอาจจะเยินๆยืดๆหน่อยเนาะ คือวิธีการถนอมการใช้งานของน้องอะค่ะ ก็คือเอาตัวที่ยืดๆอย่างเงี้ยไปแช่น้ำอุ่นนะคะ แบบน้ำร้อนเลย พอแช่ปุ๊บตัวยางตัวนี้มันก็จะหดลง พอมันหดลงอย่างเงี้ยค่ะ เราก็สามารถเอามาใช้ได้ถนอมการใช้งานเนาะแบบดีมากๆ แต่ที่สำคัญคืออะไร อย่าทำหาย ประเด็นสำคัญเลยคืออย่าทำหาย เพราะว่าแบบชอบแบบเอาไปวางไว้ไหนก็ไม่รู้แล้วก็หาไม่เจอ นั่นแหละค่ะ ก็เป็นอีกไอเทมหนึ่งที่แนะนำ โอเคค่ะ ทุกคนก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับ hair care routine เนาะฉบับอัปเดตแล้วก็คัดมาแล้วว่าปังนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะ ถ้าใครเฮ้ยแบบกินตัวไหนแล้วดีใช้ตัวไหนแล้วดีอะไรเงี้ยก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วเดี๋ยวเรามาเจออีกในคลิปวิดีโอหน้าค่ะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย